เราเข้าเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้
กระเป๋าหาย
กระเป๋าหาย มันมีทั้งหมด4ชั้นขี้เกียจเดิน
สวัสดีค่ะ มาพบกับKHUNNAPAT Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวเกาหลีกันนะคะ มีทั้งความน่าสนุกความตื่นเต้น แล้วก็มีเรื่องที่น่าหวาดเสียว ทั้งเรื่องของทรัพย์สิน แล้วก็ความขี้ลืมของตัวเบอร์เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปไหนกัน เพราะว่าเราจะมีคลิปเกี่ยวกับเกาหลีเต็มๆเลย 7 วันค่ะ เรียกเลยว่าดูกันให้เบื่อไปเลยนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูรีวิวการไปเที่ยวเกาหลีของเบอร์กันนะคะ
ยัง ฮะ
And she's my wife.
ไปค่ะ ขึ้นเครื่องกัน ลองดูซิว่าที่นั่งเป็นยังไง เพราะว่าขอเขาเปลี่ยนที่นั่งตอนแรก นั่งแยกกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่า
เราบินด้วยสายการบิน Asiana Airlines นะคะ โดยพนักงาน Air Hostess ของเครื่องบินนี้ทั้งหมดของสายการบินนี้ทั้งหมดอ่ะจะเป็นคนเกาหลีทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าบรรยากาศยังไงบ้าง เราเดินทางกันใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะถึงเกาหลีเนี่ย 1 ชั่วโมงก็จะมีอาหารมาเสิร์ฟเนาะ ก็จะมีพวกเครื่องดื่ม ไอศกรีม ไวน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาก็จะให้เราเลือกเมนูนะว่าเราอยากจะทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เบอร์ก็ไม่ค่อยได้ดื่มแอลกอฮอล์เนาะ ก็จะทานเป็นน้ำเปล่าน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหารก็โอเคปานกลางทานได้ค่ะ แล้วก็พอทานเสร็จก็เราก็จะเตรียมตัวนอนกันยาวๆละเพื่อไปเกาหลีนะคะ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ vlog ครั้งแรกของKHUNNAPATนะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมือใหม่ด้วยนะ
ตอนนี้เราเข้าเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้
<laughs> รอดรอดตะกี้เป็นไงมีเสียวไส้ไหม
ค่ะ
<laughs> เห็นได้ข่าวว่าคนก่อนหน้าโดน คนด้านหลังโดน
ใช่ คนก่อนหน้าโดนเที่ยวเกาหลีของเราสองคน ครั้งแรก
เริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ตอนนี้ข้างนอกนอกอาคารรู้สึกจะติด-5เนาะ
เออ-5แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาเอากระเป๋า เรานั่ง business class มานอนหลับสบายมากแล้วคุณหมอ
สบายอาหารเยอะ
เออ อาหารเยอะ
อร่อยเอออร่อยมากเนาะ
ไวน์ใช่ไหม
ไวน์แดงก็อร่อยตะกี้แอบถ่ายมา <laughs> แต่มาดูในกล้องอีกทีหนึ่งถ่ายบ้าอะไรก็ไม่รู้เลื่อนไปหมดเลย
อ่านไม่ออก <laughs> ไม่ชัดเลย โอเค วันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นหนึ่งอย่าง ก็คืออะไรคะคุณหมอ
<laughs> กระเป๋าหาย
<laughs> กระเป๋าหาย โอ้โห ไม่ใช่ใบ
ไอ้นี่ไอ้นี่
ไอ้นี่
ไอ้นี่เลย
ไอ้นี่เลย ไม่ใช่ใบเล็กนะ ก็จะตามหาได้ตั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะ โคตรนาน มีเจ้าหน้าที่ช่วยหาให้ คิดว่ามีคนสลับผิดเนาะ
อาจจะสลับผิดหรือไม่ก็
เออ
วางอยู่จุดอื่นอะไรประมาณเนี้ยแล้วอยู่ดีแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ช่วยตามหาให้
อืม
แต่ว่าตามหายังไงก็ไม่เจอจนเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปติดต่อกับสายการบิน
เออ
ยังไม่ทันถึงสถานที่ติดต่อสายการบินเจ้าหน้าที่ก็ลากกระเป๋าใบนี้มาให้บอกว่าใบนี้หรือเปล่า
เออ <laughs> เออ ใช่ใช่ใช่เออก็ถือว่าโชคดีมากนะที่ได้กระเป๋ามา
โอ้โหแท
เพราะมันเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าของฉันคนเดียวเลยแหละ
บเข่าอ่อน
<laughs> ไม่งั้นฉันต้องซื้อใหม่หมดได้ผ้าใหม่หมด
เขากำลังคิดอยู่ว่าเขาอาจจะได้ของใหม่
ว่า อืม
ตอนนี้เราจะไปโซล Seoul Station
อ่ะเราลงฮงอิ
เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถไฟฟ้าจากสนามบินอินชอนเข้าไปในตัวเมืองกันนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะ ก็ประมาณ 40-50 นาทีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ชมวิวชมบรรยากาศผู้คนอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็อย่างแรกที่มาถึงเลยก็คือสิ่งที่เบิร์รู้สึกก็คือว่าอากาศหนาวระดับติดลบมากระทบหน้าคือปรับตัวแทบจะไม่ทันเลยค่ะ
ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรากระเป๋ามาฝากก่อนนะคะ
โรงแรมของเรานะคะจะอยู่บนห้าง AK Plaza เนาะ แล้วก็เราก็จะเข้าไปทำการ
ถึงโรงแรมแล้วใช่ไหม
เช็คอินก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงแล้ว วันนี้เราจะมาทำงานเป็นเชฟ
โอเค
โรงแรมเราจะอยู่บนห้าง AK Plaza ค่ะ เราก็สามารถที่จะลงมาเดินเล่นชมพวกแบบร้านค้าของกินร้านรวงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน ห้างที่เราได้มาพักอยู่เป็นโรงแรมด้านบนเนาะไปแล้วก็จะมุ่งหน้าไปตลาดมังวอนนะคะ เราจะเดินทางโดยการเรียกรถ IM Taxi นะคะ เป็น VIP คันใหม่อ้อลืมบอกไปเราหาข้อมูลคนไทยที่เขารับพาเที่ยวที่อยู่ในเกาหลีอะค่ะ เราเจอในกลุ่มเที่ยวเกาหลีใน Facebook นะคะ ก็เลยตกลงที่จะเจอกันที่เกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เขานำเที่ยวเพื่อที่เราจะได้เข้าใจและคุ้นเคยวัฒนธรรมของเกาหลีได้ง่ายขึ้นนะคะ ประมาณว่าแบบเหมือนพี่เขาพาลูกมาเรียนที่มหาลัยที่โซลอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ย้ายมากับลูกสาวเลยเขาก็เลยว่างก็เลยโพสต์นำเที่ยวอย่างเงี้ยเราเองก็เราก็เลยบินจากเมืองไทยมากันสองคน แล้วก็เดี๋ยวนัดเจอเขาที่โซลแล้วก็ให้เขาพาเที่ยวที่เกาหลีอะไรเงี้ยในบางช่วงอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็เรามาตลาดมังวอนนะครับ local
ให้พี่พิมพ์พูดก่อนแล้วก็ก๊อปปี้เลย แต่คนที่นี่เขาก็ใส่แมสเพราะว่าเขาหนาวใช่ไหมคะ
ติดเคยชินหนาวด้วยใช่ค่ะ
อะไรเนี่ยหนูไม่ใช่
ไก่ค่ะไก่
อ๋อไก่
ปูดองอร่อยนะคะ
อืม อันนี้ที่ว่า เขาขึ้นไปทานข้างบนน่ะเหรอ
เดี๋ยวเราออกด้านซ้ายไปก่อน
นี่อะไรเนี่ย
สาหร่าย
อะไรเนาะ
สาหร่าย
โนอ้วกปลาวาฬ โอ้โหนี่ของโปรดตอนเด็กๆเลย
ปลาหางดาบ
ปลาหางดาบ
โอ้นี่ของโปรด
ขาหมูบางรักครับ บางรัก
ข้าวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ปลาที่กินประจำ
ปลาอะไรเนี่ยไอ้
ไอ้ปลาจาระเม็ด
จระเม็ด
เดินยาวๆเป็น1 กิโลเลยนะคะ
แม่เดี๋ยวซื้อถั่วสักโลนึงไปฝากที่บ้าน เอางา
อ๋อเขาคั่วเลย
อ๋อนี่โอ้โหนี่เครื่องคั่วงานะเนี่ย
เจ๋งเจ๋ง
โอ้เด็ดมาก
ต้องแบบถือ พริกที่นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยคุ้น
ปลา
<laughs>
Nice.
นี่อะไรเนี่ย
ทอดค่ะ
อืม
จะมีร้านดัง คิวยาวเป็นชั่วโมง
โอ้โห
แต่เช้าๆก็น่าจะ
โอ้อันนี้รวมผักดอง
โอ้โห เป็นกิโลเลยครับ
จริงๆ
เดือนนี้เดือนธันวาสตรอเบอรี่กำลังหวาน
อร่อยมากจะหมดแล้วค่ะต้องรีบทานมันจะหมดหน้าองุ่นแล้วองุ่น
อืม เอาเลยลุยเลย
ใหม่ๆนี่ประมาณ15,000 20,000เลยนะคะ
อันนี้8,000
8,000ถูกค่ะตลาดเนี้ยถูกสุดแล้ว
8,000ก็100ไม่ถึง100เลยนะเอาเลยจ้ะ
แทนเนาะ แล้วก็สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ขายไงคะ
เนี่ยค่ะ12,000
อืมพันกว่าบาทเนื้อ
12,000กับ 8,000เป็น20,000สองอย่าง
อืม
การ์ดได้
เอาอันไหนดีเฮีย
การ์ดได้เงินสดได้
อยากได้หวานๆอ่ะ
เอาแบบไหน
หวานหมดเลยค่ะหวานหมดเลย
อืม โอเค ซื้อฝากแม่ก็ดีเนาะ
ขากลับค่อยซื้อวัน
เออ
ขากลับ
สุดท้าย
มันต้องวันพิเศษนะ
อ๋อสุดท้ายมาได้อีก
มาค่ะเดี๋ยวพามาได้
แจ๋วเลยขอบคุณครับ
มันอยู่ใกล้ๆอ่ะเนาะ
อยู่ใกล้ๆค่ะ
ไม่ต้องแช่ตู้เย็นแล้วนี่
ใช่ ลูกพลับที่นี่ก็อร่อย
เหรอ
ค่ะ พลับแห้งจะฮิตมากทุกคนจะซื้อกลับบ้าน
อ่า
จะลองชิมไหมคะมันอร่อยลูกพลับแห้งจะลองสักกล่องไหมคะ
ได้ ได้เลย
อ่ะวันมอง เนี่ย ไปชิมอันไหนอร่อยจะได้ซื้อกลับบ้าน
<laughs>
โอเค
คำสามิดา
감사합 니다
มาเมืองนี้เราพูดได้คำเดียว
감사합니다
คำสวิดา
안녕하세요
안녕하세요 แปลว่าอะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม
น้ำพริกตะโยเหรอ
น้ำพริกตะโย
ยาวตอน สาย
อืมอันนี้คืออะไรอ่ะ
มองไกลๆนึกว่าปลาเห็ด
บด
อ๋อหมูบด
ฉันอร่อย ร้อนๆอร่อยค่ะ
คำสมิดา
แต่จะมาไม่ถูก
ไม่ไปจ่ายตังค์
ทำไมนะเสร็จแล้ว
เขาจะเอากระเป๋าตังค์ดาบที่ใครเห็นดาบที่ปักอกเราอยู่เนาะ
ตรงยูเหรอ ตรงอยู่ เอาสองคนด้วยนะแบบว่าแวบมาเหมือนที่เขาวาร์ปไป
แม่มา
อะไรนะคะ
อ๋อใครอะไรนะแคนาดา
แคนาดา
<laughs> เฮ้ยขาหมู
คือเขาโดนเนี่ย
ต้องโดนต้องโดนแน่ๆ
มาต้องทานค่ะขาหมู
อืมต้องโดน
มันจะมีร้าน
ห้องนนห้องหนุนเนื้อวัวได้
อ๋อ
น้องหมาหนาวแน่เลย อันนี้คืออะไรอะข้าวพอง
เดี๋ยว เหมือนข้าวของบ้านเรา
여유
เหมือนขนมปี๊บบ้านเรา
อืมเออ ขนมปี๊บ
ใช่ใช่เป็นร้านดังเลยค่ะมาตลาดมังวอนต้องทาน
คุ้นๆอยู่
อ๋อร้านกบทอดนี่เอง
มันคือผักเหรอคะ
เป็นไส้อยู่ข้างในพี่ก็ยังไม่เคยได้ทานเลยนะใช่ใช่
พริกใช่ไหมคะที่เป็นพริกปะใช่เป็นพริก
มาเจอเลยครับโอ้โห
ต้องลองเลย
มีอะไรบ้างคะ
ของเด็ด
การ vlog นี่มันขัดต่อเรามากเลยนะ
การหมอ
มันไม่ใช่เราแล้ว
เออ หนูเป็นคนที่ไปไหนแทบไม่ถ่ายรูปเลย
นี่คือต๊อกนะจ๊ะ ดูดีๆนะจ๊ะไม่ใช่แกงส้มจ้ะ
แต่มันเหมือนแกงส้มจริงๆนะคะ
<laughs>
อารมณ์แกงส้มบ้านเราเลยจริง
โหอากาศระดับลบติด-3 -5อย่างนี้ต้องกินร้อนๆเงี้ยครับ perfect
ๆแต่บอกว่าโชคดีที่ร้านไม่
ดูเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่มามังงอนต้องทานร้าน
นี่อร่อยอ่ะ
แล้วก็ปกติอ่ะเขาก็มาเอาคิวแล้วเขาก็ไปเดินกันก็คือค่อยมาใกล้ๆเวลาแล้วพอเรามาเราไม่เห็นคนพอเราเดินไปหาเขาบอกรอ2
อืมอืม
ชั่วโมงนะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เข้มข้นเนาะ ต๊อกเนี้ยแน่นนิ่มด้วยนะ
เอาจริงๆนะคะร้านเนี้ยพวกต๊อกอะรสชาติเอาจริงๆมันหวานเหมือนน้ำตาลเชื่อมอะ <laughs> แต่ก็โอเคนะก็ถือว่าเป็นมื้อแรกที่ได้ทานเนาะเขาก็คงเด่นเรื่องพริกทอดอะไรเงี้ย ตอนนี้เรามาอยู่ด้านย่านฮงแดค่ะเป็นย่านการค้าสำหรับวัยรุ่นเด็กมหาลัยอะไรเงี้ยของกินของใช้ราคาไม่แพง แล้วก็เราก็มาที่ร้านตู้สติกเกอร์ photo booth ที่ฮงแดคือร้านพวกนี้จะเยอะมากสำหรับแบบให้หนุ่มๆสาวๆอย่างเงี้ยมาถ่ายเนาะเราก็เลือกกรอบได้เลือกเฟรมได้เราก็สามารถที่จะเลือก prop ได้อะไรเงี้ยค่ะไว้ให้พวกเด็กมหาลัยถ่ายรูปกรุบกริบรวมถึงนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็กำลังเทรนด์เนาะไอ้เรื่องของการถ่ายตู้สติกเกอร์อะไรเงี้ยเราก็ได้รูปภาพของเรามาเหมือนกันนะได้ของฝากเป็นรูปจากตู้สติกเกอร์ของเรา
นะคะร้านเนี้ย นี่อันนี้ร้านสติ๊กเกอร์นะคะ ถ่ายกับหมอนาเรียบร้อย5,000 วอน
กลางคืนมาเดินเล่นได้เลยนะคะคุณหมอตึกแล้วก็ตรงยาวไปเลยแต่ร้าน local brand ร้านของกิน
โอ้ยร้านนี้น่ารัก
ค่ะมันมีเป็นชั้นผู้หญิงชั้นผู้ชายเลย ของผู้หญิงอยู่ชั้นล่างเป็นของผู้ชาย
เฮ้ยเบอร์สตรอเบอรี่ไม้อ่ะนี่เบอร์จะกินน่ะ
เออ ใช่ใช่
ร้านรวงที่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นของที่แบบเกี่ยวกับคุณผู้ชายเสื้อผ้าผู้ชายเยอะร้านดูดวงก็เยอะนะคะแล้วก็หนุ่มสาวก็เดินกอดกันใครเป็นโสดอย่าเดินย่านนี้เลยนะคะไม่ดีนะคะตามจะร้อนเผาๆเลย <laughs> เราก็เดินชมบรรยากาศเพลินๆกันนะคะรับอากาศหนาว
อ๋อ นี่คาเฟ่แฮร์รี่พอตเตอร์
ร้านเนี้ยเป็นร้าน943 คาเฟ่ค่ะ King Cross มันก็จะเป็นย่านฮองแดค่ะ หนุ่มๆสาวๆ ก็จะมากินกันในร้านมาหลบอากาศหนาวๆกันเนาะในร้านก็จะเปิดเพลงแบบบรรยากาศ เหมือนเราอยู่ในฮอกวอตส์ตลอดเวลาเลยค่ะ ก็ให้ feel ความรู้สึกแบบเหมือนอยู่ในหนังเนาะ
เอาเมื่อกี้รูปยังขยับอยู่เลยอะ <laughs> เป็นจอคอมเหรอ
แก่ละแก่ละแก่ละ
แก่แล้วเหรอ อ้าว แก่แล้วเนี่ย <laughs> น่ากลัวแล้วนะ
นี่เรื่องไม้พิเศษ
อ๋อเป็น
เรื่องไม้พิเศษกันนะ
คนจริงๆร้านนี้มันชื่อร้าน King Cross มันเหมือน King Cross ตอกไดแอกอนน่ะ แต่ทีนี้ มันมีทั้งหมด4ชั้นขี้เกียจเดิน เรามาลองกินสตรอเบอรี่ ซุปน้ำตาลนะคะ พี่เขายังไม่มาเลย
เหมือนเรื่องไอ้นั่นเลย
อะไร
ไอ้
ผังเหรอ
หืม
อร่อย อร่อย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนนี้เราถึงห้องพักแล้ว เรามาดูว่าคืนละ10,000กว่าบาทไทยอ่ะ มันเป็นยังไง เพราะว่าเราจองตอนช่วงใกล้เทศกาลวันหยุดยาวปีใหม่นะคะ แล้วก็คือโรงแรมนี้อยู่ใกล้กับย่านการค้าเนาะ ก็เดี๋ยวมารีวิวห้องกันค่ะ ตอนนี้ก็ดีใจมากเลยเพราะไม่ต้องทนกับอากาศหนาวอีกต่อไปละ มันทรมานจริงๆนะอากาศหนาว
เฮ้ เดี๋ยวเรามาดูห้องพักของเรากันนะคะ Holiday Inn Hotel
Express
Express ฮงแด
Hotel ฮงแด
ห้องเป็นไงบ้าง ห้องน้ำ ดูท่าแล้ว ประตูนี้ก็จะเป็นประตูเดียวกับอันนี้ จริงๆไม่มีปัญหาเรื่องตม.อะไรเลยเนาะคือเรื่องของตม.นี่คือผ่านฉลุยมากไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลยไอการผ่านด่านตม.แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราออกมาแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ไม่เจอกระเป๋า
กระเป๋าหายแล้วกระเป๋าไม่ใช่ใบเล็กนะกระเป๋าใบเนี้ยเอาไปไว้ผิด เขาเรียกนะผิดสายพานหรือเปล่าซึ่งจริงๆทั้ง10สายพานตรงนั้นอะมันก็
มั่วตัวอยู่
เพราะ เครื่องค่อนข้างลง หลายประเทศแล้วก็ตม.ก็ตรวจค่อนข้างช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นความ ชักช้าของเรื่องเนี้ย หนึ่งเรื่องในวันนี้เนี่ยแล้วเดินไปเดินมาเราไม่ได้ใส่พวกรองจอนด้านในใช่ไหมเพราะว่ามัวแต่หากระเป๋าไม่เจอเรารีบออกจากสนามบิน
หนาวมากเขาบอก
หนาวมากเราก็เลยแวะซื้อกางเกงแล้วก็ใส่กลางตลาดเลย <laughs> กลางตลาด อะไรนะ ธงแดมุนใช่ไหมพูดถูกไหมก็แม่ค้าบอกโหคุณใส่ตรงนี้ได้เหรอเลยบอกว่าใส่ได้เลยเราไม่อายเราหนาวมากกว่า
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปไหนกันต่อเดี๋ยวตามดูนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเป็น EP แรก หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะคะ หวังว่าทุกคนจะติดตามแล้วก็กดถูกใจและคอมเมนต์บอกเรานะคะ หากว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง KHUNNAPAT ได้เลยนะคะ เพราะเรายังมีกันอีกยาวๆ อีก 6 วันที่เหลือจะมีเรื่องราวเด็ดเรื่องราวโดนอะไรก็ติดตามตอนต่อไปอย่าลืมกด Subscribe นะคะ